สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับช่อง Nackseeyou ทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเซตการเล่นของสายอัดตัวครับผมเล่นยังไงให้อัดตัวแบบแรงๆแล้วก็ยิงแม่นๆนะสำหรับใครที่แบบเจอปัญหาแบบยิง scope แล้ว scope บานเป้าบานปืนดีดแม่งแบบเป้าก็ตรงทำไมกระสุนไม่โดนวะในพวกประเภทปืนที่มันแรงดีอย่างเช่นแบบ AK อะไรพวกนี้นะผมวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเซตนี้เลยทุกคนผมจะให้ลอล่าเนี่ยมาเป็นแบบตัวแม่นเวลาเราซูมยิง จะทำให้ปืนเราเนี่ยนิ่งขึ้นตอนที่เราเข้า scope นะผมคือแม่นขึ้นเนี่ย 50% เลยแต่ก่อนประมาณ 30% มันโดน buff ขึ้นมานานและนะผมแต่คนไม่ค่อยนิยมใช้อะไรน้อยที่จะใช้แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นทางด้านของตัวลูน่าก็คือแบบชดเชยแบบปืนไหนบางๆ skin บางปืนมันลั่นไม่พอก็เอาลูน่ามาช่วยให้มันลั่นเร็วขึ้นที่เหลือก็แล้วแต่ชอบเลย2 skill นี้นะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะไปลองเล่นให้ดูทุกคนใน การอัดตัวเล่นสายอัดตัวครั้งแรกของซียูว่าจะรอดไหมปกติผมจะยิงหัวไงทุกคนจะเห็นแบบว่าภาพของผมคือแบบยิงหัวเดียวอ่ะ ถ้าผมอัดตัวล่ะเป็นไงวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ก็อย่าลืมฝากโหวต Free Fire Idol ผมจะได้ผมไม่รู้อยู่อันดับไหนตอนนี้เดี๋ยวลองมากดดูกันดิกดเข้ามาที่หน้านี้ผมมา Free Fire Idol อันดับ1ยังเป็นพี่เจิดอันดับ2เป็นพี่จีโน่3เป็นพี่แบงค์เนอร์นะผม4เป็นพี่ใบเตย5เป็นพี่หอยสัง6เป็นพี่ชาบู7เป็นเรานะผมตอนนี้ก็จะโดนจี้ตูดทุกคนอย่าลืมไปฝากโหวตด้วยนะอยู่อันดับ7ตอนนี้ผมสำหรับ CU 3วิพ่อหนุ่มใส่แว่นนะทุกคนฝากไปโหวตผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากไปโหวต Free Fire ด้วยไปรับชมเกมดีกว่าไป Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ UID ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok PUBG ROV Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้าครับเดี๋ยวผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอน step ในการแบบว่าเล่นยังไงให้อัดตัวแบบคมๆแม่นๆทุกคนไม่มีปืนเลยนะผมแต่ว่ามีคนลงอยู่ตรง นู่นน่ะ โซนสะพานครูเดี๋ยวจะวิ่งไปดูวิ่งไม่ใช่วิ่งผมจะวิ่งมาดูกันนะครับมันมีตัวลงประมาณ1ปาร์ตี้ได้ตัวนี้แหละนี่ไงทุกคนเห็นนะแวบๆแวบๆไอ้หนุ่มพี่ขอแบบขอเสิร์ฟ อุ้ย ขอเสิร์ฟคนแรกหน่อยสวัสดีครับ โอเคโอ้ยโอ้โห ประมาทไปหน่อยไงแล้วคือแบบทุกคนดูตอนซูมยิงเอ๊ะมันก็แบบเป้ามันจะไม่ตายไงประเด็นอะ อะไร <laughs> ทำไมเขาชาร์จเราอย่างนั้นไม่ได้คือเขาจะยิงแบบนี้มันแตกเหรอหรือยังไงหนุ่มไฮยาโตะอุ้ยพันยาไปก่อนเถอะเหมือนเพื่อนเขาจะไม่รู้ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนนั่งพันยา โอ้ยยิงไม่โดนฝันดีครับเธอมาไหม มันจะมาอีกตัวนึงทุกคนว่า อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เคลลี่ <laughs> เฮ้ยเอาละเดี๋ยวเรามาเก็บปืนกันนะผู้ชมเหมือนตีนี้เขาจะเป็นแบบว่าตีหัดเล่นนี่ไง AK เอาละครับผมพระเอกของงานมาแล้ววันนี้
Kill.
ก็คือที่ผมแนะนำให้เป็นปืน AK ถึงแบบ damage มันจะเยอะก็จริงใช่ไหมล่ะแต่ว่ามัน แรงดีดมันเยอะนะผมก็เลยแบบทำให้ลอล่าเนี่ยเป็นแบบตัวช่วยของสำคัญของมันเลยทุกคนดูนะ นี่ทุกคนดู นะนี่ทุกคนยังไม่ได้ใส่ scope 4นะ เรามาดูกันดีกว่า ข้างบนเหรอ มีทุกคนเคยอยู่ข้างบน เราดูนะอัดตัว นี่ก็คือแบบยิงประมาณ 5-6 นัดได้เลยแล้วค่อยสับ scope ลงก็คือแบบว่าแรงมากเป็นไงคือทุกคนเริ่มเห็นแบบศักยภาพของมันไหม มันเป็นตรงนี้แหละที่ผมอยากให้ทุกคนมาลองใช้ดูนะผมลอล่า ใช้คู่กับพวก AK หรือว่าปืนอะไรก็ได้ที่มันแรงๆที่มันคิดว่าแรงดีจะเยอะยิงได้แม่งเป้าบานที่หายเลยอะไรเงี้ยตอนซูมอ่ะไกลๆก็ได้ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ข้างบน นี่กดไปเลยคือแบบกดค้างไปเลยทุกคนแบบไม่ต้องสับก็ได้นี่หว่าแต่ว่าต้องมีจับ2สักจับ3นะถ้ายิ่งจับ3แล้วมึงเอ้ย เดี๋ยวตัววิ่งไปข้างในอุ้ย นั่งตัวไปเลยนั่งตัวอัดตัวไปเลยครับ
Dominating.
อัดตัวอีกอัดตัวเป็นไงทุกคนผมเล่นสายอัดตัวเป็นไงบ้าง พอผ่านไปสายอัดตัวได้ไหม
Unstoppable.
เรียบร้อยแรงปะแรงปะ โอ้ยโอ้โหเกือบโดนแรงว่าแล้วแม่นี่เราละฮะทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์เมืองตัวนี้ไปเสร็จประมาณ2ปาร์ตี้หรือว่า3ปาร์ตี้นี่แหละอุ้ยมีคนชุบกันอยู่ใกล้เราเลยต้องบอกเลยว่า AK เนี่ยเป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะผมถ้าแบบว่าเราช่วยทั้งเรื่องของแบบความแม่นยำมันเพิ่มขึ้นมาหรือว่าแบบกำจัดแบบแรงดีดของมันออกไปอ่ะเหมือน skill เราที่เรามาใช้นี่แหละก็เลยเป็นทำให้ปืนแบบยิงแบบยิ่งยิงแรงแล้วแบบยิ่งยิงนิ่งเลยก็แบบยิ่งโกงเข้าไปอีกนะครับผมแต่ถ้าถามว่าวัดกับสกาเนี่ยอันไหนดีกว่าผมว่าสกาก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะทุกคนแต่ในเรื่องอัดตัวเนี่ยผมยกให้ AK ดีกว่าว่ะเพราะสกาก็เร็วก็จริงแรงก็จริงแต่ว่ามันเวลายิงเสื้อเกราะรู้สึกว่าความเจาะเกราะมันน้อยกว่าสกาอุ้ย คือผมจะอัดตัวให้ทุกคนดูไงไม่ใช่อะไรหรอก โอ้แล้วมันก็แบบลั่น ต้องได้งัดหัวมันทิ้งก่อนตอนนี้ทุกคน เอ้ย ตัวนี้มันตึงไง มันเป็นงานไอ้หมอนี่มันเป็นงาน ต้องเอามันออกไปก่อนเมื่อกี้ไปชุบเพื่อนมานะไม่รู้เกิดขึ้นมากี่คนนะครับ คือการที่จะซูมอัดตัวได้มันก็ต้องแบบรักษาระยะห่างสักพักหนึ่งทุกคนแบบระยะหนึ่งเลยแหละไม่ใช่สักพักหนึ่งต้องเว้นระยะห่างถึงจะสามารถแบบซูมอัดตัวได้นะแต่ถ้าซูมอัดใกล้ๆนี่ก็ไม่ไหวเด้อแต่ถ้าอัดตัวไประยะใกล้ก็ได้อยู่ นี่เดี๋ยวผมลองอัดตัวนี้ดูทุกคน อ่ะโผล่มา โอ้เมตา34น่าจะเกิดใหม่ตัวนี้ ยังไงหนุ่ม มันไม่ยอมโผล่ให้ผมอัดตัว เฮ้ย วิ่งไปไหน เอ้ยลุงเขียวครับ ตายเลยเหรอเอ้าตายเลย หรือว่าชุบมาแค่ตัวเดียวมันมา1-2หรอ อาจจะเป็นไปได้นะที่มา1-2นะครับเอาละทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่วงเฟสแบบเล็กมากเลยนะผมเริ่มเล็กอุ้ยเจอคนหนึ่งคนอุ้ย2คนเลยนี่หว่า นี่อัดตัวกดค้างไปเลยครับ สามออก ตัวนี้เป็นไอ้วอลไนลิไม่สามารถเจาะได้นะต้องปล่อยผ่านไปก่อนทุกคน ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเรามีกี่คนครับผมจะลองปล่อยดูครับไปดูก่อน โอเค คือแบบการที่แบบเราจะยืนซูมยิงเนี่ยมันอันตรายมากนะเราต้องหาเหลี่ยมยิงเหมือนเมื่อกี้ผมอะใช้เหลี่ยมแบบยิงหลังไอ้บอลหรือว่าเหลี่ยม buck scope นั่นเองนะผู้ชม ศัตรูเหมือนจะถอยไปชุบเพื่อนแน่ๆผมคิดว่านะครับ หายเงียบไปเลยอะ หรือมันมีวิทยุวะอ๋อโอ้โหไปชุบตู้ละโอเคตามนั้นแหละไปชุบตู้แล้วนะครับ เรามีการระเบิดกันนะทุกคน จะวางทิ้งเอาไว้นะผมคิดว่ามันกลับลงมาเอาของเดิมแน่นอนในตัวนี้ นะ แน่ๆยังไงก็กลับมาแน่ๆแต่ว่าเพื่อนมันอาจจะกลับมา รอล้างแค้นให้เพื่อนตัวเองหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมตรงสนามบาสข้างบนมันถอยกลับขึ้นไปชุบเพื่อนมันแล้ว มองบนฟ้าไม่มีใครมาเลยว่ะไปไหนวะ เดี๋ยวผมขอลองปล่อยโดนอีกอันดูดิแล้วก็มี2อันอยู่ด้วยนะครับอ๋อ นี่ไงมันมีตัวกันยิงอยู่ข้างล่างนะครับผมตัวยิงกันไม่ใช่ตัวกันยิงเอาละซูมยิงจังหวะนี้ทุกคนเรียบร้อย กดค้างแบบดิจิตอลไปเลยเป็นไงโอ้โหนี่มันเรียกว่า scope ดิจิตอลได้เลยนะครับเนี่ยคือแบบอัดตัวแรงจัดอีกตัวนี้ทุกคนอัดตัวพ่อหนุ่มกระต่ายดำอัดตัวอุ้ยเป้าสายว่าเราขยับเยอะไปนิดนึง เป็นยังไงมันยิงกันอยู่หรือเปล่าสองตัวมันเนี่ยแล้วเราแบบมาแจมมันพอดีไง ถึงจะตั้งแรมเพจเลยทีเดียวนะฮะมันมีปะวะอู้ถ่ายลูกซองแต่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเพราะว่าเราใช้ปืนนี้อยู่นะ อุ้ย นี่ไงทุกคนอันนี้มันมีอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้มันยิงมาตรงวงชุบข้างล่างนี่หรือเปล่านี่ไง เรียบร้อยหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเป็นไง ไอวอทัน ไอวอหลบไปก่อน ตัดทิ้งครับอัดตัวแรงมากเอเคของเรา ซูมยิงเฮ้ย เกือบเฮ้ย ใครวะเนี่ยใครมาวิ่งอยู่ตรงนี้ ใครเข้ามาวิ่งผ่านหน้าเราไปเฉยเลยวะน่ะเป็นตัวเกิดใหม่เหรอ เรียบร้อยวิ่งผ่านก็อัดตัวแบบเรียบร้อยแบบไม่ต้องลาก scope เลย เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งคนที่แบบว่าน่าจะเป็นผู้เล่นอ่ะหัดเล่นแน่เลย ยังไงเพื่อนสาวเธออยู่ไหนเมื่อกี้มีผู้หญิงหนึ่งตัวนะที่เขายิงเราเจ็บๆอ่ะ จากฝั่งขวานี่แหละ ใช่ป่าวะหรือว่าไอ้ตัวนั้นมันวิ่งไปฝั่งซ้ายแล้ววะหรือว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวที่วิ่งหนีไปแล้วเหลือตัวฝั่งนู้นไอ้วอลสีทองมันมี3ตัวไม่ใช่หรอมันจะหายไปไหนอีก2ตัววะน่ะอ๋อนู่นไงไปนู่นแล้ว วิ่งไปนู่นแล้วนี่หว่า ทันไหมทุกคนคิดว่า ไม่ทันว่ะเขาได้วิ่งเข้าไปในเมืองแล้วนะครับเดี๋ยวลองปล่อยโดรนดูก่อนแล้วกันว่าในเมืองนี้มันมีตัวหรือบ่เข้าไปชุบเพื่อนแน่นอนนั่นไงตรงตู้ชุบเกิดมากี่คนนะ คนจะเกิดมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราให้โอกาสเขาชุบก่อนแล้วกัน9คนโอ้เกิดมา3คนเลย เราอัดตัวทุกคน อุ้ยอัดไม่ทันอัดตัว ไม่ได้ตาที่6ว้าว แรงเวอร์ใส่เกาะอะไรครับพี่ชายโอ้เกาะไม่มีนี่หว่าหรือว่าเกาะแตกวะตอนที่เรายิงเมื่อกี้ มันเล่นปืนอะไรบ้างไม่ปืนไม่อุ้ย โหผมโดนอะไรวะเนี่ยทุกคน โดน100 นัดเหรอ เชี่ยเกือบตาย เอาดิวัดมาอัดตัวแขก100 นัดได้ไหม อัดตัวแขก100 นัดอุ้ยไม่เอาเก็บเสียงได้ไหมอ่ะ ไม่ชอบเก็บเสียงเลยมันยิงไม่ค่อยแรงเลยเวลาใส่เก็บเสียงเข้าไปเนี่ยรู้สึกเรียกว่าความรู้สึก ก็เท่ากันนี่หว่าเลยไม่ได้16 17เหมือนเดิมนะครับสงสัยยิงอัดเกาะมันไงเกาะมันจะหนาเว้ยฝั่งนู้นมีคน เรียบร้อย เรียบร้อยอัดตัว คณะวิ่งอีก คณะวิ่งไปไหนฮายาโตะฮายาโตะ อุ้ย ไม่ได้ทุกคนวงแรงแล้ววงเริ่มแรงแล้วฮะ ทุกคนมาดูว่าเราจะนั่งแบบยืนอัดแบบวัดสู้กับรอยนัดได้หรือเปล่า อัดไปเลยอัดไปเลย เป็นไงล่ะหนุ่มนี่ขนาดแบบอัดตัวนะถ้าลากหัวได้แรงกว่านี้บอกให้ เมื่อกี้มี AW จากฝั่งขวามานะครับผม ศัตรูตายหมอกไปหนึ่งเหลือตัวเดียวแฮะโอ้ยสงสัยต้องมีต่อเกมที่2แล้วแหละเกมนี้ไม่ค่อยแบบสะใจเท่าไหร่แต่ก็ยิงมันอยู่นะแบบว่าไม่แบบยิงอัดตัวทุกคนเล่นสายอัดตัวไง ตัวนี้มันไปอ๋อนี่ไงอยู่หลังไอวอลตัวนู้นนะครับทุกคนนี่สังเกตดูถ้าผมวางไอวอลตัวนี้ใช่ป่ะแล้วผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็นั่งซูมนี่เราจะสามารถยิงมาได้แต่มันจะไม่รู้ว่าเรายิงจากไหนนะ ศัตรูจะงงว่ายิงได้ยังไงนะครับ เป็นวิธีการเรียกว่า เหลี่ยมนักแข่งเหลี่ยมนักแข่งโอเคเรียกว่าเหลี่ยมนักแข่งละกันเพราะนักแข่งเรียกกันอย่างนี้ วิ อัดตัววัดไปเลย AC Locker เรียบร้อยก็คว้าใจไปทั้งหมด20 คิวบ้างหรือ21 คิวเมื่อกี้ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกมที่2กันแล้วกับการแบบว่าสอนเทคนิคเล่นแบบอัดตัวรอบนี้เป็นปืนสกาดีพอทุกคนรอบก่อนมันเป็น AK แล้วไงเฮ้ย มีคนจะลงร่มใหม่เหรอเมื่อกี้เห็นแบบโอ้ยลง2ตี้เลยนี่ว่า พีค2ตี้นะครับ ยิงไม่ทัน โอเคจะยิงตัวเท่าไหร่อัดหัวซะได้นะครับผมเอาเวทซ้ำกันเนาะเพราะว่าเราจะได้แบบไม่นี่ไงไม่เปิดจุดด้วยนะครับผม อีกตัวนึงลงหลังหิน แต่ช่างมันเถอะเราไม่เห็นมันละอ้าวข้างหน้าเรามี1ตัวทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูสกาอัดตัวทุกคนว่าจะรอดไหมแต่ว่าผมว่า M14 อัดตัวได้ดีกว่านะ เอา M14 ดีกว่าทุกคนอัดตัวนะใส่กับ skill ลอร่าบอกเลยเป้าไม่ดีดแน่นอน เอ้า อัดตัว เรียบร้อยน็อก3
Double kill. Quadra kill.
หมดตี้ ว่าจะแบบว่าคือแบบเราไม่มี skill ดูดเลือดอะเล่นลำบากนิดนึงทุกคนเวลายิงเยอะๆเนี่ยโอ้โหสี่กล่องเรียงกันแบบว่าสวยงามนะฮะเอาล่ะเก็บมารอบนี้เราเล่นหน้าของปืนอะไรนะ M14 โอเคเก็บพัฒนาเลยเดี๋ยวค่อยไปซื้อแม็กลั่นเพิ่มนะครับตอนนี้อ๋อเราใส่แม็กลั่นอยู่แล้วนี่ว่าเดี๋ยวต้องหา scope 2ใส่ ไม่ใช่ scope 2ไว้ scope 4ทิ้งของก่อนที่ไม่จำเป็นที่ไม่ได้ใช้ออกไปอุ้ยชิปอัพปืนเราต้องใช้นี่ว่า เล่นลูกซองแล้วกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวมาซื้อชิปอัพปืนดีกว่า โอเคหลังจากที่เราซื้อชิปอัพปืนอัพ M14 เป็นเลเวล3เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองปล่อยโดรนเข้ามาเช็คที่เมืองพีคเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากเมืองนี้ไปแล้วกันนะฮะ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในพีคแล้วทุกคนเดี๋ยวเราขับรถไปตรงเขตบิมาสกิเลยแล้วกัน มีคนชุบกันอยู่ตรงโซนโรงเก็บเครื่องบินนะครับ แต่ว่าโซนตรงพีคเราเนี่ยเงียบเชียบเงียบกิ๊บเลย ผมคิดว่าในเมืองข้างล่างเนี่ยอาจจะมีคนแน่นอนคิดว่านะมั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีไหมเดี๋ยวกระสุนรอเลย ชักปืนรอ scope 4เราพร้อมไหมโอ้ยยังไม่พร้อมเอาผมลืมซื้อ scope 4เวนเอ้ยโอ้ยมีคนอยู่ฝั่งนู้นทุกคน scope 2ก็ได้อัดตัวกดแบบรัวๆไม่ต้องลากอะไรเลย นี่ เรียบร้อยไก่ตาฟ้าเขาเรียกว่าไก่ตาฟ้า โอเคกระบะจ๋าพี่ขอยืมหน่อยละกันผมไม่แน่ใจว่าข้างบนนั้นจะมีอีกหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่า เราก็ควรไปดูเปล่าวะ ขึ้นไปแวะดูมันสักหน่อยละกันไหนๆแล้วก็ยิงไปแล้วศพเมื่อกี้ ตรงเมื่อกี้มันก็ชุบไปแล้วน่าจะไปไม่ทันแหละตรงขวามือตรงเขื่อนไว้นี่ไงมีคนมาพอดีเลย เอาละเอ็มซีอัดตัวของเรา อ๋อได้อยู่ เฮ้ยอัดตัวแบบแรงมากแล้วก็โคตรเร็วแล้วก็โคตรนิ่ง โอ้โหมันแรงกว่า
Rampage.
AK แล้ว AK ไม่ละ30 40อุ้ยทุกคนมีคนมาอีกแล้ว อัดตัว อัดไปเลยชุดเป็ดชุดเป็ดขาดแค่ scope 4เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปหนึ่งต้องหา scope 4ก่อน ตรงนี้มันมี2ศพที่เรายิงไปไอ้ตัวนี้น่าเก็บศพเพื่อนมันมาแหละผมคิดว่านะครับนี่ไง scope 4ของเขาขอมาเลยละกัน ซองควงพี่เขาใช้ skin แล้วเนี่ยโอ้ไม่มี skin ปืนซองควงไม่เป็นไรเราไม่ใช้ก็ได้ จริงๆเราก็สามารถเลือกปืนก็ได้ที่มันมี skin แต่เราไม่จำเป็นไง เลยแบบไม่มี skin ก็ได้นะครับ มาดูศพนี้กันอุ้ยมีชิปกันหัวด้วยโคตรขอบใจเลยช็อตนี้เดี๋ยวผมจะลองขี่แวะมาดูข้างล่างแล้วกันเพราะว่าคิดว่าพื้นที่นี้มันอาจจะมาจากตรงนี้แหละมีป้าโอ้ยเพิ่งกินข้าวอิ่มทุกคนว่าแต่น้องๆทุกคนกินข้าวกับอะไรเช้านี้ โอ้ มันเรือทุกคนอุ้ยมีคนชุบไปอยู่ตรงบนเรือนะครับเดี๋ยวขอแวะมาดูตรงก่อนหน่อยละกัน ไหนวะไม่มีอุ้ยคนอยู่ตรงนี้อาตัวอาตัว อาตัวเม็ดละ 57เจนสโล
Killing spree.
เราจะลองแบบปล่อยให้เขาแบบชุบเพื่อนไหมทุกคน แบบให้โอกาสคนอะไรเงี้ย ผมจะดีขึ้นชั้นลอยแล้วกันนะครับนี่ชั้นลอยตรงนี้ไปดีขึ้นชั้นลอยไปหวังว่าจะไม่เลยนะ ดีขึ้นชั้นลอยมันจะได้คุมเชิงไม่ได้ไงเอาคาตานะดีกว่าเผื่อเอาไว้ฟันนะครับอุ้ยฝั่งนู้นมีคน ดีไม่ทันอะตัวอัดไม่ทัน อะตัว อะตัว
Killing spree.
อุ้ยข้างบนข้างบนนู้นมีคน ดีนะไม่ยิงผม อุ้ยเขาจะขึ้นมาทุกคน โอ้เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ลงดีกว่า
ขอของหน่อย
มันหาเราไม่เจอมันหาเราไม่เจอ มันหาเราไม่เจอทุกคน อะตัวอุ้ยโอ้ย โอเค ข้างบนมันชุบกันได้นะ ฟันที่นี่ก่อน
Killing spree.
เกือบไปแล้วไปหมอบเฉยเลยเมื่อกี้เราอะเก็บกระสุนมาก่อน กระสุนยูซี่มันเก็บมาเยอะจังละเราอะฮะ เราต้องเก็บกระสุนเยอะๆหน่อยนะครับผม พันยาพันยาเมื่อกี้มันมีคนขึ้นไปชุบเพื่อนมันได้ยังไงวะน่ะน่าจะดีดตามมันขึ้นไปแน่ๆเลยผมว่านะครับ มันอาจจะเกิดมาใหม่หรือว่ามันล้านเราก็ไม่รู้ ทุกคนมันลงมายัง น่าจะลงแล้วปะวงบีบเขาแล้วอะ หายไปแล้วนะครับผมตัวผู้หญิงเมื่อกี้ เอาหายไปเฉยเลยอะ โอ้มันเปิดแล้วแล้วมันก็หนี อุ้ยนี่ไง อะตัว หมูปิ้งแฮ่เปลี่ยนตัวแรงกว่าครับเขายิงไม่โดนเราสักเม็ดเลยนี่หว่า นี
Killing spree.
่ killing speed ไปเลยเราจะไม่ใช้เก็บเสียงแล้วกันเนาะเพราะว่าผมใช้เก็บเสียงแล้วผมรู้สึกว่ามันเบาๆแปลกๆเพราะว่าระยะในการแบบยิงมันตกไปไงเวลาใส่เก็บเสียงมันจะลดระยะในการยิงนะครับใช่ปะ ลดเสียงปืนลดเสียงปืนเฉยๆนี่หว่าอุ้ยมีคน ทุกคนครับ สงสัยตอนนี้อัดหัวไปเลยตัวเนี้ย อัดตัว ถ้ามี skill นี่ด้วยดีกว่าชุบตัวเองนะฮะไม่เป็นไรเจอสองมันมี skill เราเข้าไปเป็นไงล่ะเมื่อกี้มีการชุบกันเกิดขึ้นตรงโซน อะไรนะสุสานนะแสงขึ้นตรงหน้าเราเลยนะผมแต่ว่าเราเมื่อกี้เรามัวแต่บวกอยู่ไงเราไม่สามารถไปดูได้เดี๋ยวผมจะลองดีดไปดักหน้าดูตรงเนินเขาแล้วกันนะว่าเขาจะวิ่งไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเครื่องดีดก็คงวิ่งอยู่แถวนี้แหละอุ้ยแต่ว่ามีการตายมีกล่องศพ มีคนดีดเข้าไปในสุสานด้วย ทุกคนว่าไง คนคิดว่าไง ต้องไปดูดิระดับเราอยู่แล้ว มีไหม ไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีแล้วก็ไปแล้วก็ขึ้นเครื่องดีดเพื่อเข้าวงดีกว่านะครับเครื่องบิดเรามาต่อตรงนี้ดีกว่าเราดีดเครื่องดีดจากตรงสุสานมาต่อที่หอดูดาวเพื่อต่อหอดูดาวเนี่ยเข้าไปทางของ โรงเก็บเครื่องบินเนี่ยผมเพราะว่าวงมันไปโซนนู้นไงนี่กำลังบีบออกไปทางขวา มาดีดเราไปนู่นเลยเข้าวงไปเลยไปแน่ดีดลงตรงกลางทุ่งเลยมั้งครับเนี่ยอุ้ยลงตรงหลังคาบ้านฟ้าคิดว่านะ น่าจะมีคนวิ่งผ่านมาแหละผมว่าในไม่ช้านี้นะครับผมเพราะโซนนี้มันเป็นโซนเข้าวง วันนี้ไง อัดตัวอุ้ยอัดตัวไม่ทัน โอ้โหไม่ทันสักตัวเลยมันหลบหมดเลยทุกคน อ้าวเขาหลบฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วดิเสร็จเอาดิครับอัดตัวแล้วก็ตามไปเลย เรียบร้อย มีอีกหนึ่งตัวในลงรถนะ อุ้ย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  AK นะอันตรายทุกคนตัวนี้ เฮ้ยมันขับรถหนีเฉยเลย ออมไหมออมมาทางนี้แหละผมว่าไม่น่าไกลมากเท่าไหร่ เฮ้ยมันไปไหนวะน่ะ มันอ้อมไกลเลยอ่ะผมว่าจะไม่อ้อมเท่าไหร่ผมว่าน่าจะอ้อมลานหน้าเครื่องบินตัวนู้นเลยมั้งน่ะโอ้โห ท่านกำนันจะบอกแล้วว่าตายหมอกโอเคทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างสำหรับการที่เล่นแบบ M14 หรือว่า AK อัดตัวแบบนี้โดยใช้หน้าของลูน่าเอาเข้ามาเพิ่มความเร็วช่วยนะผมแล้วก็หน้าของอะไรเนี่ยโอ้ลูน่าเพิ่มความแม่นยำพูดผิดเอ้ยลูน่าเพิ่มลั่นนี่ถูกแล้วแต่นี่มันชื่ออะไรนะลอล่าลอล่ากับลูน่าลอล่าก็จะเพิ่มแม่นไงชดเชยแบบพวกปืนที่มันแรงดีดเยอะๆอย่างเช่นแบบ M14 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ AK เนี่ยดีจริงนะผมก็หลังจากที่ไปยิง AK ดูเมื่อกี้ก็ทุกคนก็ลองไปใช้ดูได้นะหรือว่าจะมาใช้กับ M14 ก็ได้ถ้าใช้แบบว่าเป็นสายที่เล่นแล้วแบบชอบติด scope ชอบซูมยิงเอ้ยยิงกดค้างทีเลยแม่งกระสุนเป็นบานมาแบบมันไม่ค่อยโดนศัตรูนะครับอะไรอย่างนี้ลองมาใช้กันดูได้ผมบอกเลยว่ายิงดีขึ้นแน่นอนนะถ้าใครที่ไปลองใช้ไปแล้วก็ยิงดีขึ้นจริงก็ลองคอมเมนต์บอกไว้นะผมเผื่อเป็นแบบคนอื่นเขาผ่านมาเห็นคลิปเราแล้วบอกว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งไปใช้แล้วแม่งใช้ได้จริงลองไปใช้บ้างดีกว่าอะไรอย่างนี้ ตอนนี้คนก็เหลืออยู่ตรงโรงงานหรือเปล่าเนี่ยมีปะเรามีโดรนครับผมจะลองปล่อยโดรนเข้าไปอุ้ยยังไง มีคนวิ่งอยู่ข้างบนคนจะไปเก็บศพเหรอ อัดตัวแบบกดรัวๆไปเลยอันนี้เข้าหัวเองนะผมไม่ได้งัดอะไรเลยนะ
Killing spree.
อุ้ย เรียบร้อย sniper
Killing spree.
ตัวนี้มันเป็นงานทุกคนต้องงัดหัวทิ้งนะเนี่ย แต่ว่าตรงนั้นไม่มีตู้ชุบอ่ะ ต้องรีบเอาอ่ะเพราะเพื่อนกำลังลงมาใหม่
Killing spree.
ข้างบนฟ้ามีไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าข้างบนฝั่งนู้นยิงมาครับผม เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มีตัวกำลังวิ่งดันลงมามันเจาะไอวอลเราด้วยนะครับ เฮ้ยผิดปืนก็ว่ายังมันยิงไม่ออก หลบมาก่อน M14 เหมือนกันอ่ะอัดตัว มีคนลงร่มใหม่นะครับผม ให้เป็นตัว sniper นะ ไม่ได้วะ อุ้ยตัวนี้เหมือนมันจะโดนแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่รอดทุกคนคือมันงัดหัวผมไงผมจะเป็นแต่อัดตัวโดนงัดหัวไม่ไหวจริงๆนะฮะเฮ้ยน่าเสียดายทุกคนก็ลองไปใช้ดูก็ได้ผมสำหรับเซต skin นี้ใช้แล้วดีไงก็ลองอย่าลืมบอกต่อคนอื่นด้วยนะผมที่สำคัญอย่าลืมฝากโหวต Free Fire ด้วยพี่ด้วยนะขอบคุณมากครับ